สวัสดีตอนเช้าค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอลกินเล่นวันนี้ อาจจะหายห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่า มาช่วยที่บ้านทำ ทำอะไรอ่ะ เรียกว่า ทำใบยาสูบอะค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงโน้นอะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านทำใบยาสูบ บรรยากาศเช้าวันที่ สิบ แปด มีนานะคะ อย่างก็จะเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ ที่จริงก็คือฤดูร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้พายุฝนฝนฝนฟ้าคะนอง เข้ามายังอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวน่านในช่วงฤดูฝน มาฤดูนี้ก็ได้บรรยากาศอีก ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เช้านี้เป็นเช้าที่ สดชื่นมากนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ตอฟางนะคะ แต่เป็น อะไรอ่ะ เอ่อ ต้นกระทกลกนะคะ มันขึ้นมันขึ้นปกคลุม ต้นส้มนะคะ ที่อยู่ปลูก ก็ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก ที่เห็นนี้คือข้างบ้านของ เจ อ นะคะ เจ อ แอล กินเล่นนะคะ ยังไงห่างหายไปนานมาดูบรรยากาศที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ไม่ ไม่ได้ติดตามหลวงตามาเกือบจะเป็นปีแล้วนะคะ ถ้าปีที่แล้วอยู่ในช่วงเวลาที่แบบ ช่วงนี้ติดตามหลวงตาอยู่นะคะ แต่ช่วง หลวงตาท่าน จาริกธุดงค์อยู่แถวภาคอีสานนะคะ อยู่แถวภาคอีสานนะคะ เอาคลิปมาทักทายกัน เฉพาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปย้อนดูอีกทีว่า จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะคะ ว่าติดตามหลวงตาก็คงจะ จะต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ เมื่อวานพายุเข้านะคะ วันนี้ก็เริ่มแต่เช้าเลยฝนตก สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ